สำหรับกล่องใครที่เสียบเข้าไปใน WeSabi Neo นะครับ แล้วไม่ขึ้นโหมดใหม่คือ Lightness กับ Tail Wag Suppression นะครับ ให้เราเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ เข้าโปรแกรม Set vbar เข้ามา โดยปกติแล้วโหมด Lightness นะครับ จะอยู่ในโหมดที่จะเป็นรูปปริญญาเนี่ยครับ แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่มี คราวนี้ถามว่าทำยังไงให้มันขึ้น Lightness นะครับ ก็คือหนึ่งเลยไปที่เว็บ WeSabi ก่อน เสร็จแล้วเราก็ไปที่ vbar Neo Download เห็นตรงนี้ไหมครับ มันจะเขียนว่า additional patch for 6.4 กดที่ตรงนี้เลยครับ เสร็จปุ๊บ เห็นตรงนี้ไหมครับ เขียนว่า this one ก็คือกดเข้าไป มันก็จะโหลดไฟล์ตัวหนึ่งมา พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ มันก็จะได้เป็นไอไฟล์ตัวนี้ขึ้นมา เขียนว่า config 6.2 นี่นะครับ ไอ62 เสร็จปุ๊บเราก็เอาไฟล์นี้ยัดใส่ไปในโฟลเดอร์ของตัวโปรแกรม Set vbar นะครับ โดยตัวนี้เลย มาใส่หน้านี้นะครับ แล้วก็ลากไฟล์ลงไป แล้วก็ทับไปเลยนะครับ มันต้องปิดก่อน ตัวนี้ก่อน โอเคครับ พอเราลงเสร็จปุ๊บ เราก็เข้าไปดูไปเช็คว่าโปรแกรมมายัง ไอโหมดไอ้นั่นขึ้นมาหรือยังครับโหมดปริญญา แค่นี้นะครับ ง่ายๆเลย Lightness ขึ้นมาแล้ว ไออีกตัวหนึ่งก็อยู่นี่ Wag Suppression ท่านี้แหละครับ ง่ายๆ สวัสดีครับผมกลับมาแล้วอีกเช่นเคยนะครับ ผมวาวาเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ เพิ่มเติมก็คือตัดผมใหม่ <laughs> ไม่ใช่ ก็หลังจากที่ปล่อย EP แรกไปนะครับ ก็ได้กระแสตอบรับสุดยอดเลยดีมากๆ ก็หลายคนก็มาเข้ามาถามผมก็ไปตอบตามที่ผมรู้นะครับ ก็เข้าเรื่องเลยดีกว่าสำหรับ EP 2 ผมก็จะพูดเกี่ยวกับโหมดที่เพิ่มเข้ามาใหม่ใน vbar 6.4 ที่เคยพูดไว้ใน vbar ในคลิปที่แล้วนะครับ ใครยังไม่ดูก็ไปเปิดดูก่อน โอเคครับ ก็โหมดที่เพิ่มมาใหม่ Anti-Gravity กับ Tail Suppression ก็สำหรับ Anti-Gravity นะครับ จะเกี่ยวกับการทำงานของ Sword Page โดยหลักการทำงานของ Anti-Gravity นะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดู ครับผมสำหรับวิธีการใช้งานโหมด Lightness หรือที่เรียกว่า Anti-Gravity นะครับ ก็ขั้นตอนแรกเลย ปัดด้านข้างมาก่อน เข้าไปที่ Flight Parameter นะครับ ไปปุ๊บ เลื่อนไปที่คำว่า Main Rotor เสร็จปุ๊บ เราก็เลื่อนลงมานะครับ มันจะอยู่ข้างใต้ Style นี่ครับ เขียนว่า Lightness นี่ครับ โดยวิธีที่ผมจะแสดงให้พี่ๆดูว่า Anti-Gravity หรือว่า Lightness ทำงานยังไง ผมจะเซตตัวแปรนะครับ ผมจะเซตแบงค์1ไว้ที่ 0 แบงค์2ผมเซตไว้ที่ 50 ไปเลยเพื่อ50 ไปเลย เพื่อให้ชัดเจนนะครับว่าแตกต่างกันยังไง สังเกตที่ pitch ตอนนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 50 ค่าที่อยู่ที่ 50 พอผมกลับไป0ปุ๊บ สังเกตอะไรไหมครับ swash plate ของฮอนะครับ ได้ลดต่ำลง แต่ผมยังไม่บอกว่าเพื่ออะไรนะครับ ตอนนี้ค่าอยู่ที่ 0 พอผมยก pitch ขึ้น สังเกตนะครับ ผมจะดีดสวิตช์ไปที่แบงค์2ค่า 50%
Back to.
เห็นไหมครับว่าตัว swash plate ตัวนี้ได้ยกขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง โดยผมจะพยายามอธิบายให้พี่ๆเข้าใจมากที่สุดนะครับ คือสำหรับ Anti-Gravity นะครับ ผมจะจำกัดความว่าลดความเร็วในการดิ่ง เพิ่มความสามารถในการรับ ผมอธิบายประมาณนี้นะครับ โดยผมอธิบายหนึ่งเลย ลดความเร็วในแรงในการดิ่ง นี่นะครับ ตอนนี้ค่าอยู่ที่ 50 อันนี้คือค่าศูนย์นะครับ 50 การที่ swash plate ยกขึ้นมานิดนึง เช่นเดียวกัน swash plate ยกขึ้นมา ตัว base ตอนนี้จากผมจะยกตัวอย่างว่านี่สมมุติว่าเป็นลบ12 พอ swash plate ยกขึ้นมาปุ๊บ อาจจะกลายเป็นลบ 11.5 หรือลบ 11 คราวนี้ลดไปเพื่ออะไร เวลาเรา shoot ฮอ shoot ขึ้น shoot ลงนะครับ เวลาเรา shoot ฮอลงพี่ๆเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ ก็คือเราดูดลงมาปุ๊บ แล้วเราอยากจะรับฮอให้มันอยู่กึกไปเลย แต่ไม่ฮอเราลงมา พอมันจะรับอยู่ปุ๊บ แล้วมันเทลงล่างอีกนิดนึง โดย ลดความเร็วในแรงดิ่งคืออะไร ลดความเร็วแรงดิ่งก็คือ ลดความเร็วตอนที่เราส่งฮอชูดลงมาข้างล่างนะครับ คือจากปกติความเร็ว 100% เราดิ่งลงมาอาจจะลงพรวดไปเลย แต่พอเราเปิด Anti-Gravity ปุ๊บ ในการดิ่งนะครับ มันจะช้าลงมา ตามเปอร์เซ็นต์ที่เราเซตไว้นะครับ อย่างเช่น Anti-Gravity ผมเซตไว้ที่ 50% ค่าอยู่ที่ 50 นะครับ จากลงมา 100 ความเร็วในการชูดดิ่งนะครับ จากลงมา 100 จะเหลืออยู่ประมาณ 70% หรือ 60% นะครับ ก็คือ เราจะดิ่งลงมาช้าลง ถามว่าเราช้าลงแล้วเราได้อะไรอีก พอฮอช้าลงนะครับ เวลาเราส่งพิษรับ เหมือนเวลาเราหยุดรถนะครับ รถเวลามาเร็วๆปุ๊บ เราหยุดมันจะถลาย แต่พอรถมาช้า พอรถมาช้าปุ๊บ เวลาเราเบรกมันก็จะเบรกกึ๊ก ไปเลย เช่นเดียวกับฮอครับ เราดิ่งลงมาเร็ว เวลาเรารับมันก็รับ อยู่ปุ๊บเราก็ถลาย แต่พอเราดิ่งลงมาช้า เวลาเราหยุดมันก็จะหยุดกึกได้ แต่เท่านี้ผมยังไม่พอนะครับ เรามาดูพิษบวกกันต่อ ตอนนี้ค่าคือ0นะครับ
Bank 1.
ผมจะยกขึ้นสุด จำพิษนี้ไว้อยู่ดีๆนะครับ รถเพจอยู่เท่านี้ พอผมไอดีดแบงค์2ค่า 50% ปุ๊บ
Bank 2.
เห็นไหมครับว่ามันยกขึ้น อย่างที่ผมกล่าวนะครับ ชูดลงมา ช้าลงแล้วไม่พอ เราต้องมีพิษเพิ่มขึ้นด้วยในการช่วยให้มันหยุดดีขึ้น โดย Anti-Gravity นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู จำไว้นะครับ ตอนนี้คือพิษบวก จาก 12 เพิ่มขึ้นจะกลายเป็น 13 รับดีขึ้น เปลี่ยนเป็นหงายท้องบ้าง นี่นะครับ เอาชัดๆประมาณนี้ อย่างนี้แล้วกัน ครับผม ดูนะครับ ตอนนี้ค่าเป็นแบงค์2พอเราดีดกับแบงค์0ก่อน
Bank 1.
สังเกตไหมครับ พิษเรา จากตอนแรกที่เป็นบวก 12 นะครับ พอเราเปิด Anti-Gravity กลายเป็น 13 ใช่ไหมครับ อย่างที่ผมพูด พอเราดีด กลับไปแบงค์0เราอยู่ในท่าที่หงายท้อง หลักการเดียวกันเลยครับ ไอ้ธรรมดา ดิ่งลงมาธรรมดา ฮอก็จะลงมา ช้าลงใช่ไหมครับ พอเปิด Anti-Gravity ช้าลง พอหงายท้อง เราดึงพิษลบลงมาไอ้ไม่ใช่พิษบวกลงมา ฮอก็จะดิ่งลงมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ พอฮอดิ่งลงมา ปุ๊บ จากพิษบวก 12 จะกลายเป็น
Bank 2.
บวก 11 หลักการเดียวกับ ที่อยู่แบบ normal หรือ hop ปกติเลยนะครับ พิษจะน้อยลง ในแรงในการดิ่งลงมา จาก 12 เป็น 11 สมมุตินะครับ pitch บวก สลับ pitch บวก pitch ลบ คราวนี้จากลบ12 ก็จะกลายเป็นลบ 13พอเข้าใจไหมครับ พอกรณีนี้นี่เราก็จะชูด จังหวะรับอะครับจังหวะรับลงมาแล้วเราเบรกกึกมันก็จะอยู่ดีขึ้น แต่ว่าตรงนี้ผมคิดว่า หลักการง่ายๆนะครับพี่ๆก็จำไว้แค่นี้ก็พอนะครับไม่ต้องจำไว้มากก็คือ โหมดนี้จะช่วยอะไร ช่วยในการรับหนึ่งเลย ชะลอความเร็วในการดิ่งเพิ่มความสามารถในการรับ ต่อไปก็จะเป็นการสาธิตนะครับว่าค่าที่ต่างกันของ Lightness จะส่งผลต่อการบินขนาดไหนนะครับ รอบผมจะเซตไว้ที่ 2,100 รอบนะครับเพื่อเป็น เอามาทดสอบ เริ่มที่แบงค์ศูนย์เลยนะครับสังเกตได้ว่าเวลารับ ต้องรับประมาณนี้นะครับจำ ค่านี้ไว้ก่อนคือ Lightness 0ก็คือเหมือนเป็นค่าปกติอะครับ จะรับอยู่ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บก็ดีดเป็นแบงค์2แบงค์2อยู่ที่ Lightness 20สังเกตไหมครับว่าจังหวะลงมาฮอจะช้าลงมานิดนึงจังหวะชุดลงมานะครับแล้วก็จังหวะรับนี่คือใช้พิษน้อยลงครับน้อยลง นิดนึง ประมาณนี้ครับ ซึ่งจากปกติที่ผมรับอยู่ประมาณ stick จะอยู่ประมาณ 75% ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 60-55% นะครับ ต่อไปก็จะเป็นทดสอบค่าสูงสุดของ Lightness นะครับก็คือ 50 สังเกตไหมครับว่าจังหวะเราชูดฮอลงมานะครับฮอชูดลงมาเลยช้ามาก แต่พอรับนี่คือ แทบใช้ stick แค่นิดเดียวครับฮอเด้งเลย ครับผม
Bank 1. Motor off.
ส่วนโหมดต่อไป ที่ผมจะพูดก็คือ Tail Suppression นะครับสำหรับ Tail Suppression จะอยู่ในหน้า Tail Rotor นะครับ จะอยู่ด้านล่างเลย อยู่ข้างใต้ Optimizer B นะครับ เห็นไหมครับ Wag Suppression Wag Suppression ไว้ทำอะไร คำถามยอดนิยมครับ ถามว่าทำอะไรก็ต้องเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูครับ ตัวแปรนะครับ การทดลองนี้ต้องมีตัวแปร แบงค์2เหมือนเดิมครับ สำหรับ Wag Suppression นะครับ ค่าสูงสุดที่สามารถเซตได้คือ 100 นะครับ ผมจะเซตให้ดู 100 เลย ตอนนี้ค่าอยู่ที่0นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูค่าอยู่ที่0แบงค์ที่2เป็น100นี่ครับ เห็นไหมครับค่าอยู่ที่0มาดูหางเลยดีกว่า จำความเร็วในการกันให้ดีๆนะครับ เห็นไหมครับว่าอันนี้คือการปกติ เห็นไหมครับว่ามุมองศามันเปลี่ยน แต่ผมให้มันชัดขึ้นดีกว่า เห็นไหมครับ กัน พอเราดีดไปเป็นค่า 100% ปุ๊บ
Back to.
ดูนะครับ เห็นไหมครับว่า เปลี่ยนน้อยมาก น้อยมากๆเลย ก็สลับโหมดWag Suppression นะครับ ใช้เกี่ยวกับอะไร พี่ๆเคยเจอปัญหาหางโบก แบบสั่นๆไหมครับ คือหางสั่นผมแยกไว้2กรณีก็คือ1เกณฑ์หางมากเกินไป เกณฑ์หางมากเกินไป มันจะเหมือนเวลาอย่างเช่นเราทำ funnel นะครับ funnel ก็คือ บินตั้งแล้วถ้าบินเป็นวงกลม ครับ มันจะมี บางจังหวะที่เราทำ funnel ไปปุ๊บเราหางเกิดสั่น สั่นแบบสั่นสะท้านนะครับมันมีสั่นสะท้านกับสั่นโบก สั่นสะท้านก็คือ การที่เกณฑ์แข็งเกินไปนะครับจะทำให้หางสั่นสะท้าน แต่ คำว่าหางโบกหางโบกก็คือแค่เรา hop อยู่เฉยๆใช่ไหมครับหางก็จะโบกไปมา บางลำ ดีหน่อยอาจจะโบกนิดนึงช้าๆหรือบางลำอาจจะโบกมากไปเลยถ้าโชคร้ายนะครับ โดยโหมด Wag Suppression นะครับจะเข้ามาช่วย แก้หางโบกนะครับ โดยที่ ลดความเซนซิทีฟของหางนะครับอย่างเช่น อย่างเรากัน สมมติว่าหางเราโบกใช่ไหมครับ servo หางมันก็จะช่วยไอตัวกล่องมันก็จะช่วยกัน ตอนนี้กลับมา bank ศูนย์กลับมาค่าศูนย์นะครับ มันก็จะช่วยกันให้เรา อย่างเช่นพอเราโบก หางโบกไปด้านซ้ายกล่องมันจะช่วยกันสวนทางกลับไปด้านขวา แล้วจะเป็นยังไงถ้าสมมติว่ากล่องนั้นกันเยอะเกินไปหรือ servo นั้นทำงานเยอะเกินไป มันก็จะเกิดการที่ว่าค่าของมันนะครับทำงาน overrate ก็คือทำงานมากเกินไปอะครับ แล้วพอมันจะกันกลับ มันก็กันกลับมา แต่การกันกลับมานั้นก็ค่ามากเกินไปอีกมันก็จะเกิดการโบกไปโบกมาครับหาค่ากลางไม่ได้ก็จะโบกไปโบกมา สำหรับ พอเราเพิ่มWag Suppression นะครับ จะทำให้ อัตราในความเร็วในการกันนะครับ จาก ถี่มากเร็วมากจะกลายเป็นเร็วกลายเป็นช้าลง ทำให้ หางนะครับเข้าสู่ ค่า เรทที่ สมดุลนะครับ มันก็จะทำให้หางนิ่ง จากสั่นอย่างนี้ กลายเป็นนิ่ง นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะไปทดสอบให้ดูนะครับ ว่าหน้าไปทดสอบให้ดูนะครับ ที่สนามเลย จะได้เห็นความแตกต่างชัดเจน
มี0กับ 60กับ0อันนี้คือค่า60โบกอยู่นะ มีโบก หา ซูมเข้าไปแล้ว ไม่จะหาได้ยังไง
สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้แหละครับผม ถ้าใครสงสัยอะไรก็ติดต่อผมเหมือนเดิม Messenger ใต้คลิปก็ได้ ลองถามผมใต้คลิปก็ได้ ผมพร้อมตอบเสมอ นอนดึก <laughs> ไม่ใช่แล้ว ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ ก็ ดึกและไปนอนดีกว่าครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับผม ลองดูนะครับ Anti-Gravity กับ Wag Suppression สำหรับ Wag Suppression ก็ลอง mechanic ก่อน แล้วค่อย ถ้าไม่หายค่อยไปเพิ่ม ครับผม ก็วันนี้มีแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย